อขอเลขใหญ่เด้
ขอหวย นะคะท่านผู้ชม
อวันที่หนึ่งบ่
วันที่1 กรกฎาคม
วันที่1 กรกฎาคมนะคะ
วันที่ 1 กรกฎาคมเด้อปู
ขอฝากช่องนะคะ
ขอเลขใหญ่เด้อมื้อนี้ลูกหลานสิขอเลขใหญ่
จุดธูปแม่ย่าเหลี่ยม
เนี่ยกำลังจุด
บ่ได้มานี่ปูดอก
ขอให้มันขึ้นสีแดงครึ่งวดก่อนนี่แม่ป้า
เออ
เนาะฮะท่านผู้ชมโอ้ยไปจับลูก
ให้เห็นเป็นโตขึ้นเด้อปู เลขทูปผู้นั้นก็
ฝากช่องนะคะเอื้อยเขียวChannel นะคะสมอนผ้าด้วยนะคะท่านผู้ชมเขากามาขอหวยไงหวยรัฐบาลเนาะ
ใหม่
ขอหวยใหญ่
จะเป็นแนวทางให้มันแดงเจืองครึ่งขึ้นเด้อปูเอ้ย
หวยรัฐบาล เอาให้เห็นเป็นตนเป็นโตขึ้นเด้อขอเลขใหญ่เด้อนี่บ่แม่นขอเล่าดอกเล่าเอาแล้วแล้ว
เอา3ตัวเลย
เออสามตัวเด้อปูเด้อ เลขหวยไทยรัฐบาลเด้
อัน คือสิเฮารูปมื้อนั้นแม่ป้าเนาะมันขึ้นแดงจึงครึ่งจึงครึ่งเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นให้เฮาเห็นมื้อนั้นเนาะเนาะเดียม
อ
ว้ายขึ้นอีดีตัวสีม่วงพร้อมเลย
อันนี้ก็คืออันนี้ของแม่สมอนสมอนผ้าด้วยนะคะฝากช่องไปน้ำกันนะคะท่านผู้ชมกับ เอื้อยเขียวChannel นะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์
อะไรยังมาพี่มะ อะไรยังมาพี่มะมันจะมาใกล้ขากล้องแม่
ก็จะมีให้เบิ่งผาสารพัดอย่างนะคะท่านผู้ชมเครื่องโขกน้องนะ
นี่มันจะมาใกล้อันนี้มันสิกระดีดขามันสิหนีบขาใช่ไหม
เอาชื่อนี่แหละจังคัก
ไม่กลีคือขึ้นคักทีเดียว
เด้อปูขอหวยลาวรัฐบาลเด้อ
เอาไปจับออก จั
ขอรัฐบาลไทยเฮ้านี่ล่ะ
บออกแล้วก่อนอันท้ายเอาไหมตั้งใจท้ายเอาอย่าเอาใส่ก่อน
รัฐบาลไทยเด้อปู
ร้านที่จับเอาเยอะขอบพุด
เขาก็บอกอ่อนขางับเขาจุก่อน
เออ
เออเบิดจังซื้อไหม
ไม่ได้กินแล้ว
เด้อ
กินแล้วน้ำบ่ กินแล้วน้ำที่นั่นน่ะ
นี่พญาเดียนที่ให้แล้ว
วางนี่ก็ได้ นี่วางเพิ่นอันนี้ก็ได้นี่
นี่มองสีดำส้ม
เออนี่
บักลามาเมืองเลขไม่ใหญ่ได้
นี่
เบิ่งเลข
ไว้
นี่
กันนะลูก
มาเบิ่งเลขเด้อ
ใส่ชี้ให้ยายขนาดบักลาเห็นตัวใด
รัฐบาลไทย
ชี้ตัวใดไว้จะให้กินขนม ใส่เห็นบ่
ขอรัฐบาลไทยเด้อปูเด้อให้เห็นเป็นตนเป็นตัวขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเด็กเด็กมีเส้นนะคะน้
เอาแง่นี่ละ
องเบนเทนนะคะเคยบอกเลขถูกมาหลายงวดติดนะคะท่านผู้ชม
บักลาบอกเถอะลามาบักลาก็มาบอกแล้วลูกเร็ว
งวดนี้ ก็จะให้อันร้านหน่อยนะคะเด็กมีเส้นนี่มาสี่ให้แม่ใหญ่เบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชม
มาซี่เร็วตัวไหนวะ
ไปสี่ให้แม่ใหญ่เบิ่งกันนะบักหลายไว้
เนาะ
แม่ใหญ่พาไปซื้อขนม
มาเร็ว ตัวใดปู
รัฐบาลไทย
แนวทางนะคะท่านผู้ชม
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเบิ่งดู
อุ้ยเลขหนึ่งมางามค่ะแค่
หวยรัฐบาลไทยเด้อปูเด้อบ่แม่นลาวเด้ ขอไทย
บ๊ายบาย
เร็วลูกเร็วบักลามามาเบิ่งเร็วบักลามาสิเร็วลูกเร็ว
เห็นตัวใดล่ะ
เป็นคักแน่ได้ไหมป้า
นี่
โอ้ย
เลขเก่ามาอีกแล้ว
โอ้ผู้ขาขอนั่งยองๆเด้อ
โอ้ยเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งกันนะ
ผู้ใดรับชมนะคะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ได้นะคะว่าเห็นเลขตัวใดนะคะ เพราะว่า เลขหนึ่งมาหลายค่ะ
อย่าจับอย่าจับอย่าขี้อย่าขี้
อย่าจับลูกกันมันสั่น
บักหลาย
อย่าขี้
เห็นเลขหยังมึงกันนะ
แม่ไทยอันนี้อยู่นี่แม่แม่เบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
อย่าตีมือไทย ของไม่ใหญ่สั่น
เดี๋ยวมากดตรงนี้นะคะ
โอ้ย สั่นตกแดกตกแดกอยู่เว้ย
ร้านไปตีเจ้า
เรียกป้ารูปเบิ่งอีกก็น่าจะเห็นตัวใด เป็นปูจอมปลวกนาคราชนะคะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อ
เดี๋ยวถ้าตื่นตอนนี้มาตาแม่บอด
นั่งลงนั่งลง
ส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ
เดี๋ยวถ้าตื่นดี
เอาปูเอาตัวใดขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นมึงขึ้นนะ
แต่ว่าเลขหนึ่งงามงาม
เดี๋ยวถ้าตื่นตอนนี้มันยังบอด
ปู
เนาะมีแต่เลขหนึ่งกากสากอยู่เนาะ
หนึ่งหลายบ่ หนึ่งอย่างน้อปุย
ดีไป
ปู
เออคืออยู่พอลุง
ตาตา
แต่ว่าสีมาอยู่เห็น011ไหมมันสีแมนบ่
คือออกต่ำอยู่บ่
เอาไม่คือหยวกว่ะ
ออกต่ำอยู่บ่ปีนี้โอเด่น เด้อปู
บายบอย
แล้วก็รอรุ่นเลขถูกไปนำนะคะอาจจะเป็นแนวทางเนาะ
ไม่อยู่ไหนไหนลูก
เลขทูบจะได้น้อปุย
แม่ไม่อยู่ไหนไหนลูก
โอ้ยเลขหาขึ้นมากกว่าหมู่ล่ะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
เอออย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เลขห้าบ่
นี่ดิ
ป้าเบิ่งตั้งขังนี่อันเลขหก
นี่
เลขหา
เลขเป็นเลขห้าติ
บอกคนไปเหยียบไว้ให้เด้
ไม่อยู่
อ
ไปเหยียบไว้เด้อปู
ไหนไหนลูก
เอาเลขหานี่เลข
ตัวใดก็ได้
1
หกกัน
ไม่อยู่ไหนแล้วมาบุมนี่นี่ดิ
กรกฎาเนาะ
ไม่อยู่ไหนแล้ว
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นมึงก็ดู
ทิดเปลี่ยนใส่กันนะมั้ย
ลูกหลานมาขอได้มือนี่ ขอ
มันสิอันก่อนเนาะ
รัฐบาลไทยเพิ่นสิอ่านก่อนตัวใดเนาะให้คักๆเด
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนั่นแม่
้อ เอาเห็นเป็นตัวขึ้นมา
นั่น
เอานั่งนั่งมัน
บ่แล้วเอาแป้งมาไว้ให้จักกอง
นั่นมันนี่ เอาแม่อันนี้ดูถุนบัวล่ะ
รูปได้ไหมเพื่อน
เออ
อันนี้ดูถุนนี่
เออจะปาก
ลูกเพิ่นอยู่บ่
หวยรัฐบาลไทยวันที่1 กรกฎาคม 65
ตา
ขอปูเด้อปูแสนสิริ
ขอน้ำปูแสนสิริเนี่ยล่ะ
ปูพญานาคอยู่ ผู้รักสมรักษาอยู่นี่ล่ะลูกหลาน
โอ้ยแม่ป้ามาขึ้นคนเราฝันเห็นพญานาค
ผู้ใดกระซาบา ซาลือปูจอมปลวกนาคราชแสน
แมน โอ้ยแมนตัว
ปูแสนสิรินี่ล่ะ ท่านผู้ชมกับเพิ่นก็อยากเบิ่งนำ
แต่ว่าแอดมินมั้นเห็นนั่นศูนย์ศูนย์
เฮ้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  ใหญ่สลายอยู่นี่นี่นี่
เห็นเลขหนึ่งเนาะ
นี่ไหมนี่นี่นี่
เอ๊ะที่คิดถึงแม่
คือเลขเจ็ด
ฮะ
คือเลขเจ็ดแต่
แม่นอยู่บ่
17นะคะ โอ้ยเลขกัน
นี่
นี่นี่
เทิงพี่เลยอยู่เบิ่งแถวเทิงนี่ก็ได้
นี่แค่เทิงนี่นะคะ
แถวนี้ก็เบิ่งได้คือกัน้
โอ ยมาจัดคักเนี่ย
ตัวใดล่ะ
เอาปูตัวใดเอาขึ้นมาให้ลูกหลานชัดๆโลด ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ ตัวใดปูก็เอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็น
เฮ็ดแม่เฮ็ด
เห็นชัดๆโลด นี่คือเลขเจ็ดบนตัวว่า
มัน
เจ็ดหยังเบิ่งให้แน่
71
ได้อะไรนี่ได้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
นะคะเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะผู้ใดซองเห็นตัวใดก็
เบิ่งหนึ่งคือเลขสองเถอะ นี่คือ เลขสองนี่เลขเจ็ดนี่เลขสอง
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อค่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภนะคะท่านผู้ชม
คือบ่ นี่ แม่เหลี่ยมเห็นตัวใดเนาะแม่เหลี่ยมเอ
แม่ตัวตาดู
้ย เบิ่งแล้ว
แม่ตัว
กูเลือกเมื่อของท่านเลย
ซองมึงระยะหนึ่งก็ได้เขาซุ่นเข้ามา
มาสี่แล้วลูกเร็ว
ไม่ซี่เลขให้แม่ใหญ่
สี่เรียกคนเอาลูก
มาสี่เลขลูกเร็ว
บัว
ไม่เห็นเลขไม่เห็นเลขห้นึ่งไหม
โอ ยตัวใดเอาขึ้นมาปัว
เห็นเลขได้เห็นเลขใด เห็นคักๆกันนะปูเอ้ยเห็นชัดๆกันนะท่านผู้ชมก็เบิ่งไปนำกันนะจ๊ะบางคนก็บ่เห็นคือกันเนาะ
ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆโลด อืม อ่า อ่า
บางคนก็เห็นเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่
เอ อ
ดวงไฟดวงมันคือว่าละของมันนี่
โอ้ยเลขสิเบิ่นหาหาบ่บัดที่นี่หาคือสองตัวแม่ป้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
หาสองตัว
บ่ เลขทูบบ่ นี่เลข7นี่เลข2
ยายเพิ่นเห็น72นะคะท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่นะคะเข้ากับไปเบิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเปรียบเทียบเอาไปวิเคราะห์ก่อนเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมก็เปิดกระเป๋าไว้รอรับเนาะ
ทำไมหน่อยเขาก็เห็นสาม
อ่ะ อันนี้บ่
บ่พี่ตัดมานี่
อันนี้เลข7
ยายมันเห็น72นะคะท่านผู้ชมเข้ากับ
นี่มันนี่
นี่บ่
เออ
นี่บ่
อันนี้
72
อันนี้คือเลขหยังเลข5บ่เลข3มัน
น้ำน้ำ
อย่าห้องลูก
บัวน้
ยายมันเห็น72แต่ว่าเอ็มพี่มันเห็น71นะคะท่านผู้ชมเขาก็ พิจารณาคัดกรองเมืองก่อนนะคะ10บานซ่าหาบานลือเด้อ
แม่เหลี่ยมเห็นตัวใด
อันปูจอมปลวกเลย
เห็น โอ้ย
มักล่ามันเห็ดหลานซูนมันสะเทียน
ร้านจูน
นี่นะคะท่านผู้ชมเขาก็อันนี้เบิ่ง
ไปหา
เออเลข5 2ตัวติ
เดี๋ยวขออนุญาตกินเด้อ
คือสีเลขเป่าวะ เอาเบิ่งช่วยกันคักๆอ่ะ
เบิ่งช่วยกันนะยายเนาะ
เอ
แต่ว่าคนมันเห็น 71 เด้
ป้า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 
อ ตัวเห็น71ติ
เห็น71
เลขถูกของปูก็ออกแล้ว
หามาเด้อเบิ่นมาแล้วหามาแล้ว
ฮะ
หาสองตัว
ป้าคือสีเลขเบิ่นว่ะ
หาสองตัวโอ้ย
ก็รอลุ้นเบิ่งนะคะอันนี้เลขทูปปูได้
เราอย่าไปซูนไม่ไงลูกนั่งลงลูกเด้อ
52 ตัวนะคะ
ไม่เรียนแล้วแต่งใหม่จนก็ลืมเบิ่ง
แต่ว่ายายเห็นนั่นนี่ขึ้นมาอีกแล้วยายขึ้นมาชัดชัดปฏิ71นั่น
ว่า
ตัวใดก่อน
72
71นะคะยายเห็น72 เห็นมาคือกันเด้อนะคะท่าน
71
บ่ทานบัว
ผู้ชม
ฮะบ่กัดเรื่องรถ
นี่เหลี่ยมด้วยบ่ถึง ได้มานำแม่ใหญ่อีกบ่น้อบัดที่นี่ก็ตัวเฮ็ดเนี่ย
ไม่ได้ว่านะ
เออไปไปลูกไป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 เลยไปโดดปูก็ให้ดอก
พ่อใหญ่บ่ให้ดอกบักลาบักลาสิเบิ่งหยังล่ะ
บ่เด้เพิ่นก็บ่ให้
ฮะ นี่อยากเบิ่งบางนี่ก็เบิ่งเอานี่บางแง่น้อยรูปนี่
เอาสั่งก็โทรมาตอนนี้เลยตอนเฮ็ดคลิปได้เลย
นะสั่นบ่
เลขธูปนะคะท่านผู้ชมก็สิแม่น 552นะคะ
เป็นจังซี่ก็มีตัวเนาะ
ตัวนี้แม่ได้ว่า
นี่หยัง นี่หยังล่ะ
มันที่จะเดือดวันแต่
จ้าดูจ้าดู
บอกมาสิ
เอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมของปู่แสนสิริแต่คุณยายเพิ่นเห็น 72นะคะแอดมิน771นะคะ
เอออย่าให้เลย
หรือว่าผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์แล้วก็
เออ
เพื่อว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภนะคะจอมปลวกนาคราชของเฮาก็ได้อันนี้ก็เลขธูปเพิ่น้นะคะท่านผู้ชม 552 2552นะคะ 55 นะคะทิ้งท้ายนี้ก็
เอ ย เออเห็นปูเห็ดแงม เพิ่นเฮ็ดแงมบอกตัวนี้เฮ็ดงามแล้ว
ให้ขอให้ทุกท่านท่านผู้ชมนะคะมีโชคมาลาภสุขสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
งามทั้งสอง
นี่เบิ่งไปจอมเพิ่นก่อนเนาะ
สามเนาะ ทายเอาจอมน้ำแน่ละเหลี่ยม
โอ้เพิ่นอะ มางามแท้เนาะ
หืม
ทายเอาจอมเพิ่นน้ำเด้อของเจ้าให้
ใช่อยู่
นี่นะคะเพิ่นอันขึ้นไปสูงๆนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเบิ่ง ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เจ้าปัวปู่ศรี ปู่แสนสิริแม่นบ่
เออผู้แสนสิริ
ปู่แสนสิรินาคราช
เพิ่นเฮ็ด